สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
โอเค
Minecraft Pocket Edition แล้วมาพบกับบ้านโง่ๆสองอันที่มีคุกกี้ แล้วก็หมาโง่ๆหนึ่งตัว
โอเคสวัสดีครับผมจะมาทำคลิป ไหมครับตัดสินว่าบ้านใครชนะครับไม่รู้คลิป stream สดในนั่นกับน้องบ้าไม่ยังอัพโหลดไม่เสร็จเลยที่ stream สดกับน้องบ้านั่นแหละอัพโหลดไม่เสร็จเลยแม่ง1 ชั่วโมงเลยอะ อัพโหลดไม่เสร็จเลยมั้งนะมาบ้านหลังแรกของเราก็คือ
เฮ้ยทำไมไม่เอาคุณก่อนนะ
ก็น้องก่อนเลย
เอาคุณก่อนเอาคุณก่อนเดี๋ยว
ไม่เป็นไรเอาน้องก่อนเลยมาบ้านหลังแรกมาเลยน้องมา หลังแรกคือนะบ้านของน้องผมนะครับมีเขียนชื่อว่า เฮาจ่าทีวี Channel บ้า จ่าบ้านะน้องบ้าก็
อันนี้เอามาทำไมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันเอาทุบ
โอเคมาดูกันเลยน้องบ้านของน้องผมนะครับ มาดูกัน ติดหัวโอเคมาอันนี้คือปุ่มเลยครับ
ปุ่มเปิดไฟครับ
ปุ่มเปิดไฟเหรอเนี่ยครับจะเปิดไฟประมาณนี้นะครับ อันนี้ห้องน้ำแน่นอนเลยอันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับก็อันนี้ก็เป็นชัก
ก็ลืมเปิดไฟ เอา
นี่ก็คือการอาบน้ำนะครับ โอเคต่อไปก็ไปดูนั่นกัน ห้องต่อไปเลยอันนี้คือห้องอะไรครับ
ห้องนอนกับกินข้าวครับ แล้วก็มีคนรับใช้โง่ๆยืนหัวโดอยู่
ห้องนอนเหรอ โอเคห้องบ้านของน้องผมก็มีประมาณนี้นะครับก็อันนี้โต๊ะโซฟานี่โอ้โหแข็งนั่นเลย ไม่
ก็ทำไมอ่ะมันช่วยไม่ได้อ่ะ
ก็มีแต่แข็งๆเนี่ยอันนี้คืออะไรอ๋อหมาน้อยของจ่านะครับตั้งชื่อว่าอะไรไหมไม่ได้ตั้งชื่อเลย โอเคไปเลยบ้านของผม
นี่อันนี้น้ำอุ่น น้ำอุ่น น้ำอุ่น
เขียนป้ายลงนี้แล้วกันนะ
ของคุณต้องชนะแน่นอนเชื่อ
แป๊บนึงนะ
มีคุกกี้ด้วย
ถ้าใครชอบ น้องผมก็
#จ๋าทีวี
จ๋าทีวี Channel นะครับจ๋าทีวี Channel นี่คือ1ของน้องอันนี้คือ อันที่2ก็คือผมนะคะถ้าเลือกผมก็กด2ถ้าเลือกน้องผมก็กด1ได้เลยนะครับ
ใช่ครับท่าน
นี่ครับนี่ มาดูบ้านของผมกันนี่คือกิ่งนะครับกิ่งกดเข้าไปก็จะเป็นในนั้นเลยถ้าเป็นกลางคืนไฟจะเปิดหมดเลยนะครับทั้งบ้านเลยอะถ้าผมมีไฟอยู่
<laughs> มายุ่งกับประตูนี่แหละ ว้าวสวย
ก็น้องไม่ยอมเข้าไปเนาะ
สวยจังเลย
นี่ก็คือบ้านของผมนะครับอันนี้ก็คือเปิดไฟทำอาหารได้อันนี้คือตู้เสื้อผ้าของผมนะครับตู้เสื้อผ้า
นี่คืออะไรอะ ทิ้งขยะ
ที่ทิ้งขยะ
ว่าคุณชนะแน่นอนเลยเชื่อสิ
อันนี้ก็คือห้องน้ำนะเปิดไฟตรงนี้อาบน้ำตรงนี้ นี่อาบน้ำ โอ้อาบน้ำเสร็จแล้วก็ผมก็ stream สดบ่าย 3เว้ยบ่าย 4:30นะครับ
ฉันยังไม่จบนะ จะเอาไปข้างนอกน่ะ
นี่ก็คือห้องน้ำนะครับก็คือชักโครก ฟังไม่ค่อยเหมือน นี่คืออะไรทิชชู่
นี่
และก็นี่ก็คือห้องนอนของผมนะครับอันนี้คือตู้เสื้อผ้า
เฮ้ย เข้าไปดิวะ เฮ้ย
นี่ครับมีประมาณนี้เลยอันนี้คือตู้เย็นนี่ครับตู้เย็นเปิดตู้เย็นมาปึ๊บก็ได้ปลามาเลยปลาดิบๆนะครับ โอเคก็
เฮ้ยแมว
บ้านผม และ
เมื่อกี้แมวนะครับ
เมื่อกี้แมวนะครับท่านผู้ชมโอเคนี่คือต่อไปก็คือสระน้ำนะครับท่านผู้ชม
อันนี้ก็แปรงฟัน
กระโดดสระน้ำได้อย่างกระโดดแบบนี้ครับก็คือมีแค่นี้แหละสำหรับบ้านผม
ชักโครก
โอเคชอบถ้าชอบบ้านน้องผมก็กด1 นะครับถ้าชอบบ้านน้องผมก็กด1ถ้าชอบบ้านผมก็กด2นะครับบ้านผมรู้สึกจะมี
อาบน้ำ
โอเค
แล้วก็ที่กินข้าว แล้วก็เตียง
นี่คือบ้านผมนะครับ
แล้วก็ ที่ทำอาหารแล้วก็มีไก่ดิบ
รู้สึกบ้านผมสวยกว่านะ
แล้วจะให้ใส่ไปที่ช่องนี้
บ้านผมน้องนะ บ้านน้องผมใหญ่มากแต่ว่าวงจรของน้องมีน้อยของผมมีเยอะ
ก็ไม่รู้จักวงจรก็รู้จักแค่เลสโตนอย่างเดียวอะ
และบ้านผมเล็ก นี่นะครับก็บ้านผมก็มีแค่นี้แหละถังขยะก็มีอะไรประมาณนั้นนะครับถ้าชอบน้องผมก็กด1ถ้าชอบผมก็กด2คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ โอเค แค่นี้แหละ
บ๊ายบายจิบือ
บ๊ายบาย
ฮ่างฮ่าง
แบะแบะ
เย้บ๊ายบาย